ป๊าด หน่อไม้หลายหลายค่ะพ่อพี่น้องเบิ่ง มา มาค่ะ มาหักนำกัน
จ่งไว้สิ มันสั้นหลายก็บ่เอาเด้
สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่าน มื้อนี้ก็มาเอาหน่อไม้อีกเนาะค่ะ หน่อไม้หลายหลายค่ะ บ่ต้องสงสัยว่าเป็นหยังจั่งฮ้องเสียงหลงอยู่ในดงไผ่เด้อค่ะ หลายอีหลี มาเก็บยามใดก็หลายยามนั้นเนาะค่ะ ที่ฟ้าวมาเก็บนี่เพราะว่าสิ้นเดือนนี้นะคะ เขาก็สิเริ่มแก่แล้วนะคะ ก็คือสิ้นเดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ฟ้าวเก็บ เขาก็สิเริ่มแก่เนาะค่ะ ก็เลยพากันฟ้าวมาเก็บเนาะค่ะ แล้วมี FC ถามเข้ามาหลายหลายค่ะว่า หน่อไม้เนี่ยรสชาติคือบ้านเฮาบ่ แล้วก็มีขนบ่ มีมดบ่นะคะ ที่จริง Tukta ก็ได้บอกไปหลายคลิปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยว Tukta ก็สิมาอธิบายแล้วก็สิมาให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะ หน่อไม้นี่มีขนอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าขนของเขาน้อยหน่อยแทบสิบ่มีเลย เดี๋ยว Tukta สิให้เบิ่งนำเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ หน่อไม้นี่นะคะ จะบอกได้เลยว่าแทบจะบ่มีขนเลยก็ว่าได้เนี่ยค่ะ Tukta เอามือลูบขึ้นลูบลงอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อย่าคิดหลายนะคะ ลูบขึ้นลูบลง <laughs> แตง <laughs> เนี่ยค่ะ คือไม่คันคายเลยนะคะ บ่คันคายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือขนเขาน้อยมากเลยนะคะ แล้วก็หน่อไม้เขาจะขึ้นมาสวยมากๆเลยนะคะ เขาไม่มีหนามนะคะ ย้ำอีกทีนึง ไม่มีหนามเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็กอของเขาไม่มีหนาม แล้วก็ไม่มีขนนะคะ แล้วก็ไม่มีมดแดง ถามว่ามีแมลง มีพวกทิก มีอะไรไหม คิดว่ามีอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าป่าที่นี่เขาสะอาดสะอ้านนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยนะคะ ไม่มีขน ลำของเขาสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้พวกตามาเอาไม่ทันนะคะ ก็เลยเริ่มสูง แล้วก็รสชาตินะคะ รสชาติจะคล้ายๆหน่อไม้บ้านเรา แต่ว่าเขาจะไม่มีรสหวาน เขาจะหอมค่ะ เขาจะหอมแล้วก็หวานนิดๆ แล้วก็จืดอยู่นะคะ ก็คือเนี่ย แต่เขาไม่ขื่นไม่ขมนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ บ่ขื่นบ่ขมบ่หินเด้อค่ะ ไม่ขื่นไม่ขมไม่หิน กินง่ายนะคะ นุ่ม แล้วก็มี FC เพิ่นถามมาอีกว่า เป็นหยังเวลามาเอานี่ คือบ่ใส่ถุงมือ แล้วก็ FC ก็ถามอีกว่า เอามีดตัดได้บ่เนาะค่ะ เอามีดตัดได้อยู่เด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาเริ่มสูงแล้ว แล้วก็เอามือเนี่ยค่ะ หักสิง่ายกว่าเอามีดเนาะค่ะ จะเอามีดหรือเอาเสียมมาเอาก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าอยู่นี่เอาง่ายนะคะ เขาบ่มีหนาม บ่คันคายเนาะ Tukta ก็เลยใส่มือหักเอาเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะหักเปาะๆ นี่ค่ะ แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ หักง่ายค่ะ บ่ต้องเอาเสียม บ่ต้องเอามีดยาก เนี่ยค่ะ คือแบบใกล้สิหมดฤดูของเขา เขาก็จะเริ่มยาวแบบนี้ อันนี้หน่อสั้นๆแบบนี้ก็มีแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยก็หักเอาแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะ เต็มซักลากเลย หักเอาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ